สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้มาทำอะไรลูก
มาเล่น
อ่ามาร้องเพลงช้างเนาะมีดนตรีด้วยอ่า
ใช่ครับ
อ่า สามสี่ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างช้างช้างดัง อีกรอบหนึ่ง ช้างช้าง อ่าพนมมือ ขอบคุณครับ เย้